ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาชมข้าวโพดนะครับ 60 กว่าวันนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ลงไปว่าหนอนเข้ามากินในฝักข้าวโพดนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการฉีดนะครับ ฉีดหนอนตรงบริเวณที่เนี่ยครับตรงปลายฝักข้าวโพดนะครับ ที่หนอนเขาเข้าไปนะครับ กัดกินตรงในส่วนของฝักนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป1อาทิตย์นะครับ ผมก็ได้ทำการฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็โอเคถือว่าดีขึ้นนะครับ ตอนนี้หนอนก็มีตายบ้างนะครับ แต่ว่าก็ 100%ไหมมันก็ไม่ 100%นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ GT 822นะครับนี่ครับ ฝักถือว่าโอเคนะครับนี่ครับก็ประมาณสักยังไงอะสัก3นิ้ว2นิ้วนะครับ ประมาณนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับนี่ครับ ก็ฉีดไปนะครับ มันก็ยังมีบ้างนะครับ อยู่ข้างในก็ยังมีบ้างที่ไม่ตาย เพราะว่าผมใช้เป็นจ้างคนเขาเดินฉีดเข้าไปทีละแถวนะครับ ฉีดสลับซ้ายขวานะครับ ไม่ได้ใช้โดรนนะครับ เพราะว่ามันติดปัญหาเรื่องฝนตกอะไรด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ครับ ก็จะมีเหลืองๆบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ได้ฝนด้วยนะครับ ถือว่าดีขึ้นนะครับ แต่ปีนี้หนอนลงเยอะนะครับหนอนแรงมากนะครับนี่ครับนี่ก็ฉีดไปแล้วนะครับนี่ครับต้นเนี่ยฝักนี้นะครับ อย่างเงี้ยคือเขาเข้าไปกินอยู่ข้างในนะครับ แล้วมันก็เกิดความเสียหายนะครับนี่ครับฝั่งนี้ก็ไม่สมบูรณ์นะครับนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยมันน่าจะยังอยู่ข้างในหรือตายออกไปแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะออกไปแล้วนะครับนี่ครับ พอฝักจะขึ้นมาสมบูรณ์หนอนเข้ามากินก็เป็นอย่างเงี้ยครับฝักก็จะไม่สมบูรณ์เปลือกหุ้มก็ไม่สามารถหุ้มตรงนี้ได้นะครับเนี่ยครับเขากัดกินยอดใหม่ไปนะครับ ก็มันก็มีอีกปัญหาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกตรงข้าม ฝนตกปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ตามมาก็คือ จะมีส่วนหนึ่งของราน้ำค้างนะครับราน้ำค้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ก็มีทั้งราน้ำค้างราสนิมนะครับ ที่ตามมานะครับ หลังจากที่อากาศมันชื้นๆนะครับ ช่วงเช้าหมอกคงเยอะนะครับ เจอราน้ำค้าง แล้วก็มีเนี่ยครับเป็นราสนิมด้วยนะครับเกี่ยวว่าแต่ใบนะครับ ดอกนะครับ ดอกยังโดนเลยครับเนี่ยครับ เนี่ย ดอกเป็นราน้ำค้างนะครับ ก็เดี๋ยวฉีดพวกเมโคเซปหรือเมทาแล็กซิลนะครับ ฉีดโรยๆตรงข้างบนเลยนะครับ ก็เป็นเยอะอยู่นะครับ เนี่ย มันปัญหามันเยอะนะครับ นี่ครับใบอย่างนี้ใบก็เป็นราสนิมนะครับ ปีนี้มันเหมือนจะทำข้าวโพดยากกว่าทุกปีนะครับ เหมือนมันแล้งแล้วก็ฝนไม่ค่อยตก หนอนก็เยอะนะครับ โรคก็ตามมาอีกนะครับ ตอนหลังนะครับ นี่ก็โพดก็60กว่าวันแล้วก็อีกประมาณสัก เดือนกว่าๆนะครับ ประมาณสัก110วัน รวมทั้งหมด110วันก็จะเกี่ยวแล้วนะครับ ประมาณสักพฤศจิกานะครับ กลางๆเดือน นะครับ นี่ก็เป็นดอกก็เป็นเชื้อรานะครับ ก็ ถือว่าฝักมันก็ยังโอเคอยู่ ก็ยังได้อยู่นะครับ หลังจากที่ฉีดย้อนฉีดอะไรไป โดนฝนโดนอะไรขึ้นมาฝักมันก็ใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ครับ ฝักสมบูรณ์นะครับ ฝักไม่โดน ไอ้ หนอนเลยนะครับ ฝักนี้ โอเคนะครับ ก็พามาชมข้าวโพดพันธุ์ GT 822 อายุ 60 กว่าวันนะครับ หลังจากที่ ฉีดยาฆ่าหนอนนะครับ ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นฉีดยากันเชื้อรา นะครับ พวกราน้ำค้างนะครับราสนิม นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้อีกต้นสองต้นนะครับ ดูต้นที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์เลยที่แบบไม่มีหนอนนะครับ ฝักเขาใหญ่นะครับ นะครับ แล้วมันอยู่ระยะมันห่างกันด้วย นะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ ฝักใหญ่ยาวนะครับ ประมาณ คืบกว่าๆนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ